เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวพาเล่นหลัง3แล้วกันนะครับใครที่อยากลองเล่นหลัง3ก็สามารถเล่นได้นะครับผมไต่ดิวิชั่นได้แบบชิวๆเลยนะครับผมสบายๆเลยสำหรับหลัง3ก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมอันนี้เลือกใช้เป็นโค้ชของชาบี้ลองโซนะครับผมโดยปรับตำแหน่งนักเตะประมาณหนึ่งนะครับผม ก็ชี้แนวก็จะโยกออกมาประมาณนี้นะครับในส่วนของกองหน้าทั้ง2ตัวจะไม่ได้แบบยืนติดกันมากนี่ผมก็จะเป็นแบบ ยืนเยื้องๆกันนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ ปรับตำแหน่งของกองหน้าให้เป็นCF นะครับผมทั้ง2ตัวนะครับ จากนั้นตัวสำรองก็ เลือกลงตามที่เราถนัดนะครับผมตัวไหนที่เข้ามือเนาะนะครับผมจะใช้ตัวไหนก็ได้ส่วน individual นะครับผมตรงนี้ก็ตั้งในส่วนของ center back ไว้นะครับ center back สองข้างนี่ผมก็คือตัวกลางไม่ตั้งนี่ผมก็คือจะตั้งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผมถ้าเป็นหลัง3ตัวรามก็จะไม่ตั้งนะครับผม ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะใช้มาเกเรเล่ลงมาเป็น deep line หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ ใช้ในส่วนของ วิเอร่าลงมาเป็น deep line ด้วยนี่ผมจะเป็นแบบ เวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันจะเป็นหลัง5นะครับผมแบบนี้ เราก็จะได้ในส่วนของเกมรับเป็นหลัง5นะครับผมก็คือลายกองกลางตัวรับ2ตัวก็จะลงมาช่วยรับนั่นเองนะครับส่วนตัวทำเกมบุกก็บุกไปนะครับ5ตัวด้านบนเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับแผนนี้เนาะนะครับผม ก็ชิ้นเนี่ยจัดมาแบบมันๆตึงๆไปเลยแล้วกันนะครับผมเจอคู่แข่งที่เรียกได้ว่ามากับสไตล์รองบอลนะครับผมเป็นแผนที่เรียกได้ว่า meta ของใครหลายๆคนนะครับผมของเราไม่รู้ว่า meta หรือมีอะไรนะครับผม <laughs> เราก็เล่นไปเลยครับ อยู่ที่ว่าเราเข้าใจ เกมแล้วก็เข้าใจแบบแผนการบุกนะครับแผนนี้ก็จะออกบอลได้ตรงกลางแล้วก็ออกบอลได้ทางริมเส้นด้วยนี่ผมมันจะเป็นแบบ เยื้องๆเอาไวนะครับผมสำหรับแผนนี้เนาะนะครับนี่แบบนี้ครับ แล้วแทง 1-2 แล้วแทงต่อเลยครับจังหวะนี้ยังไม่หลุดเลยครับ มา ลายหลัง5ครับ แม้ว่าใน ที่ขึ้นในอินฟอร์เนี่ยก็จะเป็นหลัง3นะครับผมแต่พอเล่นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นหลัง5แบบนี้นะครับคู่แข่งได้ลองส่องไปก่อนครับจังหวะนี้ แล้วเอโต้ครับ เอโต้ ยังไม่ผ่านครับลูกนี้ มาเก็บบอลได้ครับเดบรอยลงกลางครับเวียร่าเติมขึ้นมาจังหวะนี้ซอนเนมินตัดปั่นเรียบร้อยเลยครับ ตีบิดเคอร์เลอร์ไปแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเก็บบอลได้ครั้งหนึ่งครับ มาที่เอโต้จ่ายติดครับจังหวะนี้ มาครับเป็นบอลสวนของเราบ้างครับจากจังหวะนี้ยังไงเอาจิ้มได้ครับแล้วเป็นบอลสวนมา แล้วเมสซี่ดึงจังหวะจิ้มไหมจังหวะนี้ไม่ทันครับราโคเข้าประกบทันก่อนครับจังหวะนี้ไปดูครึ่งหลังครับ มาครับสมัยเอโต้ครึ่งเข้าในยังไม่มีอะไรครับลูกนี้ ราโคออกมา ไม่แย่นะครับผมสำหรับแผนนี้หลัง 5 เล่นแบบนี้ก็ถือว่า เอาคู่แข่งอยู่นะครับผมยังไม่ได้มีโอกาสได้หลุดเท่าไหร่นะครับผม พลิกออกมาจังหวะนี้อาราโคเก็บไปครับ ออกด้านข้างไปที่สมาเอโต้ครับเอโต้ จังหวะนี้ยังไม่มีอะไร มาออกด้านข้างครับ มันจะเป็นแบบออกเยื้องๆนะครับผมแล้วก็แทงต่อเนื่องได้แบบนี้ครับกองกลางตัวรุกก็จะทำเกมต่อไปครับถ้า ฝั่งปีกไม่ได้แบบ มีพื้นที่เท่าไหร่นะผมก็จะวิ่งเยื้องๆกันช่วยกันได้นะครับผม ตรงนี้ออกมาให้กับ เอโต้แล้วครับจังหวะนี้ โดนตัดบอลก่อนครับ เข้ากลางครับหาพื้นที่ว่างครับในการเล่นไม่ยากเลยนะครับผม แล้วก็หาพื้นที่ว่างไปต่อเนื่องครับจังหวะนี้จะเปิดไหมอ้าวจ่ายต่อเลยครับแล้วได้กดเลยครับลูกนี้ ซอนเนมินเกือบไปครับลูกที่2เกือบมา ลายเกมรับเป็นยังไง ลายเกมรับก็ถือว่าทำกันได้ดีนะครับผมถ้าเราตั้ง deep line มันก็จะเป็นหลัง5นะครับเราจะได้ในส่วนของข้อดีก็คือเกมรุกนะครับเต็ม speed แน่นอนนะครับส่วนเกมรับก็รับตามจังหวะไปนะครับหลัง5ก็หลัง3แต่ว่าปรับ deep line ก็ไม่แย่ครับ ดูครับการประกบตัวนะครับผม คู่แข่งขึ้นมา3กองหลังเราจะมีอยู่ประมาณ4หรือถึง5นะครับผม จะทำให้จำนวนตัวผู้เล่นเนี่ยเราเยอะกว่านะครับผมเวลาที่แบบเราเล่นจริงๆนะครับผมคู่แข่งก็จะไม่ค่อยแบบได้เข้ามาทำเกมรุกเท่าไหร่นี่ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่อยากลองเล่นหลัง3ก็ลองตั้งแบบนี้แล้วก็ใช้แผนนี้ดูได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งแผนที่แนะนำเลยนะครับผมสำหรับการขึ้น rank ไต่ rank นะครับผมหรือว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนก็ตามครับถ้าใครแบบเป็นสายบุกมันๆนะครับผม ถ้าเน้นสกอร์บ้างเน้นสกอร์มากก็ทำเกมรุกให้ดีนะครับ หรือว่าเน้นผลอะไรแบบนี้เราก็ เล่นให้มีระเบียบมีระบบกว่านี้นิดหนึ่งก็ได้นะครับผมเสริมเข้าไปนะครับอันนี้ก็เจอคู่แข่งที่เรียกได้ว่าตัวตึงทั้งนั้นนี่ครับผมแต่ว่าก็ผ่านมาได้ครับด้วย การเล่นแล้วก็การปรับเทคนิคปรับหมากอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ กำราบคู่แข่งได้อยู่นะครับผมสำหรับแผนนี้ถือว่า work นะครับผมสำหรับหลัง3ปรับ deep line 2ตัวนะครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม